ผมเห็นไอ้รถ มันเป็นรถ <laughs> อะไรวะเนี่ย รถแบบสิไอ้น่ารักอะ Hello Kitty อะฮะมันมีทางขึ้นข้างบนด้วยครับทุกคน แต่ว่ามันมืดอะอะไรพังๆอะโบสถ์พังอะจักรยานเนี่ยเต็มเลย ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ Thailand สวัสดีจากเมือง Malacca Malaysia นะครับ เพิ่งลงจากรถคันสีแดงคันนี้ ที่ Malacca เซ็นทรัลก็มีstreet art ที่สวยงามเหมือนกันนะ ขนาดผมนั่งรถมาจากที่กัวลาลัมเปอร์อะมาลงที่เนี่ย ประมาณ 2 ชั่วโมงได้อะผมยังรู้สึกปวดเท้าอยู่เลยนะ เพราะว่าเดินเฮ้ย6 โมงแล้วครับตอนนี้6 โมงแล้ว แต่ว่ายังไม่มืดเลย ความรู้สึกมันเหมือนที่ประเทศไทยประมาณ5 โมงอะไรประมาณนั้นนะผมอาจจะต้องไปที่พักก่อน มันชื่อว่า Grand Heritage Hotel มันห่างจากนี่ประมาณ 7.3 กิโลนะ ผมไม่แน่ใจว่าสามารถเรียก Grab ได้ไหมนะ เดี๋ยวผมจะลองเรียก Grab ดูแล้วกัน โอเค ก็ตอนนี้เรียก Grab ได้แล้วนะครับ
Yeah, don't worry.
Yeah, let's go.
Let's go, right? Where is your hotel? Huh?
Yes, on the map.
Hotel name?
The Heritage Hotel.
Heritage, huh?
Yes.
Okay, no problem. Where are you from?
Thailand, Bangkok.
Oh, สวัสดีครับ
And you? สวัสดีครับ
I'm
Are you Malaysian?
Malacca, Malaysia.
Yeah.
Thailand now, no more fighting, huh?
In 300 meters,
Yeah, no more fighting.
make a U-turn.
Yeah, stop fighting with Cambodian.
Then turn left.
Fighting, nobody go.
Yeah.
All come Malaysia.
กำลังจะเดินทางไปที่ Grand Heritage Hotel ที่ผมจองเอาไว้นะ คือผมก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าไปแล้วมันจะมีตัวตนอยู่จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าจากตอนที่ผมมาที่กัวลาลัมเปอร์คราวแรกอะ <laughs> ผมไปจองโรงแรมผี โรงแรมที่มันไม่มีตัวตนอยู่จริงๆอะโดนหลอกเอาง่ายๆอะโดน scam อะเออ นั่นแหละ ผมก็เลยกังวล The Kuala Lumpur high too much high
Oh, yes.
buildings.
10 million people there. 10 million.
10 million people is over there,
Malacca? Yes. Kuala Lumpur 10 million.
but here
Here, 400,000.
400,000, just a few. But I It seems like a local city.
Here very low, very low. Yes,
Yeah.
level 3 city, level 3.
Level 3 city. Ah, yeah.
Kuala Lumpur level 1.
<laughs> Okay, too much people over there.
Yes, working, working. Same, same Bangkok.
Also Thai.
Same, same like Bangkok is the same.
Same, same like a Bangkok. Yes.
Yeah.
Bangkok too many people. Just the number one city of Thailand.
Yes.
Number two is Chiang Mai. You know Chiang Mai?
Yeah, I know Chiang Mai. Chiang Mai very nice. Very cold, very cold.
Yeah, very nice. มันก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่น่าเที่ยวเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีอะคนส่วนมากไปที่แบบตึกที่มันสูงๆหรือว่าเป็นเมืองหลักๆอะไรเงี้ย มันก็น่าเบื่อใช่ไหม ผมก็อยากจะลองแบบไปที่ที่มันเป็นชนบทชนบทหน่อยอะเพื่อไปดูว่าวิถีชาวพื้นเมืองอ่ะเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปเดินที่ไหน เดี๋ยวไปที่พักให้ได้ก่อน แล้วค่อยไปหาทีหลัง แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกัน โอเค ตอนเนี้ยมาถึงละ ก็คือโรงแรมเนี้ย โรงแรมสไตล์แบบจีนๆหน่อย คืออาจจะดูเก่าๆไปหน่อย แต่ผมไม่ซีเรียส Hello, I already booking on the booking.com
The name?
Grand Heritage Hotel in this number.
Me?
Yes,
I need your passport.
that's it's me. It's me.
Passport, passport, eh? So now you have to pay the 10 ringgit deposit and 6 ringgit Malacca tax. 1 night 3 ringgit, 2 night 6 ringgit. You have to pay me 16. Eh?
60.
You check out, we refund the 10 ringgit to you.
Oh, okay.
Eh? You give me 16, you check out, we refund 10 ringgit.
Oh, okay.
16.
16 ringgit. Ah.
Yeah.
What is the time not over to check out?
Before 12.
Before 12.
Yeah, standard lah.
Ah.
All the room, all the hotel standard.
Okay, thank you.
First floor.
คือผมก็ศึกษามาบ้างว่าที่การจองโรงแรมต่างประเทศอ่ะคือจะมีแบบภาษีของพื้นที่อะครับ ว่าให้จ่ายภาษีด้วยนะ มันจะมีภาษีของนักท่องเที่ยวกับภาษีเมืองอะไรไม่รู้อ่ะก็จ่ายไป16เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้16ตะกี้จ่ายไป16ริงกิตแล้วตอนเช็คเอาท์อ่ะเขาก็จะให้คืนมา10ริงกิตก็เท่ากับว่าเราเสียไปแค่6ริงกิตนะ6ริงกิตก็ประมาณ40-50 บาทเองมั้งผมก็ไม่รู้อ่ะอันนี้201นะเอ้ยห้องยังเปิดแอร์อยู่เลยเขาเปิดแอร์ทิ้งไว้ให้เออโอเค อันนี้น่าจะเป็นเปิดไฟ ใช่ปะเปิด โอเค ได้แล้ว เย้โอเคนะ ห้องมันก็ไม่ได้ดูดีอะไรมากหรอก มันก็พอนอนได้นะ ล็อก โอเคเลยอะ <laughs> ก็ประมาณนึงอะนะ พื้นยังเปียกอยู่เลยผมว่าอาจจะมีคนมาพักก่อนนั่นเนี่ย แล้วก็ตรงเนี้ยติดถนน ข้างหน้า มีร้านสตาร์บัคด้วย แล้วตรงข้ามเป็นร้านขายยา ก็ ไม่ซีเรียสอะครับ นอนได้ แต่ตอนคืนผมไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเปล่า คืนนี้ครับพี่แจ็ค เดี๋ยวว่าจะไปเดินเล่น เพราะว่าตะกี้เข้าไปในห้องแล้ว search หา Google แล้วว่ามันมี Jonker Street Night Market แถวๆเนี้ยประมาณ 1 กิโลอ่ะ แล้วก็ Dutch Square นะ ถ้าเราเปรียบกัวลาลัมเปอร์เป็นกรุงเทพ เมือง Malacca ก็คล้ายๆกับ โคราชอะไรประมาณนั้นนะ ก็จะมีแบบ ตึกสูงอยู่บ้างแต่ว่าไม่เยอะนะ เวลาทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามันจะปิดหรือเปล่า เพราะว่าดูใน Google Map อะ Jonker Street Night Market อะ หมอปิดอยู่อะแล้ว อันนี้มัน วันนี้มันคือวันพฤหัสบดีนะ หมอมันปิดแล้วอะ ผมคิดว่ามันน่าจะเปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ ไม่งั้นน่ะ ก็อาจจะ มาพรุ่งนี้แทน ทำไงเดียวผมว่าเดี๋ยวผมเดินเล่นแล้วกันตรงนี้เดินเลยห้าง Dataran มาละ แล้วมันจะมีหอคอยอ่ะ ไม่รู้ว่ามันขึ้นไปได้เปล่าครับเมียว คือผมอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ ค่าเข้าอ่ะ I want to know about the price.
26 ringgit.
26 ringgit.
Yeah.
Everybody, not even foreigner.
Foreigner is 26.
It's 26.
Yeah.
Ah, okay. Thank you.
But if you come after 6 p.m., foreigner will be 31.
Ah, 31. Okay. After 6 p.m.,
Yeah.
The price up to 31.
Yeah.
Ah, okay. Thank you.
Okay.
เขาบอกว่าชาวต่างชาติก่อน6โมง26ริงกิตก็ประมาณ200เองนะ ถ้าสมมติว่า เลย6โมงไปแล้วอ่ะ ราคามันก็จะกลายเป็น 31 เฮ้ย ขึ้นมาแค่ไม่กี่บาทเองนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองขึ้นดูเพราะว่า อยากเห็นบรรยากาศที่แบบ เป็นตอนกลางคืนมากกว่า ผมเดินทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ผมเห็นไอ้รถ มันเป็นรถ <laughs> อะไรวะเนี่ย รถแบบสิ ไอ้น่ารักอะ Hello Kitty อะ เนี่ยรถคนน่ารักแล้วสาวก็น่ารักด้วยนะ <laughs> เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย ตรงนี้มันคืออะไรอะ เฮ้ยมีปิกาจูปิกาจูแล้วทุกคน ปิกาจู <laughs> Hello Kitty อ๋อ มันคือพิพิธภัณฑ์นะครับ Museum Rakyat ไม่รู้อ่านงี้ป่ะ Rakyat อันนี้คือสไปเดอร์แมน เอ้ยผมอยากลองนั่งมากกว่า มันน่าจะสนุกดีนะ ตรงเนี้ยทุกคนเป็นกำแพงสีน้ำตาลแดง เดี๋ยวผมเข้าไปดูใกล้ๆก่อนว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้เป็น Museum อิสลาม Malacca อ๋อ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
ห้ามขีดเขียน You strike a right find the take it, you bring it, sting it, brian, but tag it, you right, your phone on the Z, right, you find the night, say right.
ทำไมตรงนี้เขาเปิดอ่ะ เปิดประตูอ่ะ เป็นโบสถ์คริสต์เหรอ ผมไม่แน่ใจ ผมสามารถเข้าไปได้ปะ ฮะ มันมีทางขึ้นข้างบนด้วยครับทุกคน แต่ว่า มันมืดอ่ะ ผมเอาอะ ลองดู ข้างบนมันมีอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเดี๋ยว ก็นั่นแหละ ผมว่าจะลองขึ้นไปดูอ่ะ อ๋อ มีคนมาวิ่งจ็อกกิ้งอยู่นะ ข้างๆเป็นสนามหญ้า อ๋อ มีคนวิ่งอยู่ข้างบนอ่ะ มีคนวิ่งอยู่ข้างบน เหนื่อยอีกแล้วอ่ะ โหบันไดโคตรชันเลย ดูครับ ทาง ที่ขึ้นมา แล้วก็เห็นเมือง Malacca แล้วก็ เห็นทัศนียภาพต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะลองเดินไปดู ข้างบนอีก อันนี้คือ photography panorama ภาพถ่ายพาโนรามา ขึ้นมาจนสุดละ มีรูปปั้น อยู่ตรงนี้นะครับ แขนหายไปไหน เอ้ยมือหายไปไหน ข้างหนึ่งมือขวาเขาหายไป <laughs> โอเคอ๋อตรงเนี้ย เป็น ทัศนียภาพนะ ของเมือง Malacca บางส่วน ข้างใน ไม่รู้ว่ามันทุกคนเห็นป่ะเพราะว่ามันมืดนะ ข้างในก็จะเป็นแบบ โบสถ์ อะไรพังๆอ่ะโบสถ์พังอ่ะ โบสถ์เก่าๆอ่ะผมมองอะไรไม่เห็นเลยเพราะมันไม่มีไฟนะ อ้าว แต่ว่ามาตอนกลางคืนก็ดีเหมือนกัน มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ตรงเนี้ยเดี๋ยวลองมาตอนเช้าอีกทีนึงดีกว่า ผม <laughs> แค่ผมเดินขึ้นมาผมก็เหนื่อยแล้ว เนี่ยจะไปกินข้าวยังไม่ได้กินเลยเจออะไรก็แวะอะไรเงี้ย <laughs> อีกฝั่งหนึ่งของโบสถ์นะ อ๋อ ผมรู้แล้ว คือคนเขาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ ตรงเนี้ย มีคนวิ่ง วิ่งไปวิ่งมา ตรงนั้นเป็นอะไร ศาสนสถานของคริสต์ละกัน ผมคิดว่า เดี๋ยวผมเดินไปตรงนู้นดีกว่า คือต้องขออภัยผู้ชมด้วยนะ บางทีอ่ะผมไม่ได้ศึกษาอะไรมาก่อนที่จะเที่ยวเลย ก็เลยไม่ได้มีความรู้ให้กับคนดู <laughs> ผมก็ เที่ยวไปเรื่อยอะครับ ตรงนี้เป็นทางลง งั้นเดี๋ยวผมลงตรงนี้ก็ได้ เดินลงตรงนี้เลย ไม่รู้มันจะไปโผล่ที่ไหน เพราะว่า ตรงนั้นมันก็จะ เป็นลานกว้าง เดี๋ยวผมจะลองเดินไปตรงนู้นดูว่ามีอะไรบ้างนะ ร้อนชิบหายเลยอะ โห แค่นี้ผมเหงื่อแตกแล้วเขาวิ่งกันฟิตมากเลย ผมเจอรถนี้ละ เดี๋ยวผมลองไปถามเขาดูก่อนว่าถ้าไปขึ้นรถอ่ะมันกี่บาทนะ เอ้ยมันกี่ริงกิตนะ อ๋อ มันกลับมาที่เดิม <laughs> มันกลับมาที่เดิมครับทุกคน ตะเกียผมเดินไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ย ตอนที่ผมเดินมาครั้งแรกใช่ไหม แล้วก็จะเจอ museum แล้วผมก็เดินอ้อมไปนู่น แล้วผมก็ขึ้นมา แล้วมันก็กลับมานี่ แล้วก็เดินอ้อมเหมือนตอนนี้ผมเดินไปครึ่งวงกลมอ่ะ คือเดินมาเป็นครึ่งวงกลมแล้วก็ตัดกลางอ่ะ แล้วกลับมาที่เดิมอ่ะ ฉะนั้น <laughs> ผมเห็นแล้วรถมาละรถมาละ เป็นลายปิกาจูด้วยนะ <laughs> นั่งแล้วโดนช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปลองไปถามเขาดูว่าราคาเท่าไหร่นะ How much? How much?
This one small round 25, big round 50.
Again, please.
Small round 25 ringgit, the big round 50 ringgit.
โอเค Hello, bro. Do you know the start point to ride this vehicle?
Huh?
Start point to ride?
Oh, start point.
Yes.
Start point. Gereja punya start point.
Oh, dia bukan dekat yang belah sana ke?
Aku tak tahu, aku tak pernah datang sana.
Sebab setahu aku dia it's either long the way or that way. It's either both.
Ah,
We
But the nearest one is there.
can confirm.
The nearest one is there. Yeah.
nearest
Yeah.
this way.
The nearest one.
Okay.
It also has one another start point, but it's long the way at the end of that. Yeah.
Ah, okay. Along the way off over there.
Ah, there's one over there, and the nearest one is over there.
Okay, I will go to this way because that's nearest way.
Ah, yeah. Yeah. Ah, yeah.
Yeah, thank you, bro.
Okay. Are you from Bangkok, Thailand?
Yes, what do you know?
Because you stay like macam start point, yeah, that like The Thai language.
อ๋อ
Ah, yeah, สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ Yes is อัสสลามุอะลัยกุม
Oh, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. สวัสดีครับ
อ่า <laughs> โอเค
Bye.
bye bye thank you bro thank you bro
You.
Yeah ทุกคนดูดิครับ เขาขี่รถไปขบวนเลยอะไอจักรยานที่ผมบอกอะเขาขี่ไปขบวนเลย ยกกล้องขึ้นมาถ่ายไม่ทันนะ เป็นมอเตอร์ไซค์ตำรวจอะนำขบวนก่อน แล้วก็นำขบวนจักรยานเนี่ยเต็มเลย ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่ละคันนี้แบบว่าเปิดเพลง <laughs> คนละสไตล์คนละแนวแล้วตีกันยับเลย คนที่นั่งอยู่บนรถอ่ะเป็นผู้โดยสารอ่ะ เขาจะฟังเพลงอะไรวะ เนี่ยมีรถตำรวจ ที่เป็นมอไซค์คันใหญ่ๆอะครับ เขานำขบวนไปก่อนหน้านี้ แล้วก็มีรถจักรยานที่เป็นรูปตัวการ์ตูนทั้งหลายแหละ ขับตามนะ เพียบเลย ผมไม่รู้ว่าคืออีเวนต์อะไรอะนะ ที่ผมเดินมามันคือบูกิต Malacca บูกิตก็คือ hill Malacca ก็คือชื่อเมืองนะ ผมเดินมา ตรงนี้มันจะเป็น เหมือนเป็นแม่น้ำเอ้ยเป็นลำคลองแล้วป่ะ มันชื่อว่า Dataran Quayside เริ่มหิวข้าวแล้วด้วย แต่ไม่รู้จะกินอะไร เดี๋ยวแมวแมว <laughs> อ๋อ ตรงนี้นี่เองที่เป็น Dutch Square นะครับ ตอนคืนก็สวยดีเหมือนกันเนี่ย
Ali Mimi.
อะไรมี Hello
Konbanwa. Where are you from?
Thailand
Ah, sawadika.
สวัสดีครับ Where you from?
I'm from Malaysia. Welcome.
Malaysian.
Welcome to Malacca. Malacca. This is Malacca.
Ah, yeah.
You alone. Ah? Where's your friend?
Yes. No, I have no friend comes.
You no girlfriend.
<laughs>
You are very handsome, no girlfriend.
No. <laughs> Big.
I want to recommend one for you. My sister.
Yeah. <laughs> ข้ามสะพานมาแล้ว
Aber war nicht mehr teuer.
มี Hard Rock Cafe ด้วยนะที่ Malacca ครับ นี่เป็นร้านอะไรครับ ลูลาล่า ผมว่าตรงนี้มันเป็นย่านจีนนะ แต่มันดูเงียบๆอ่ะ มันเป็นวันหยุดหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ มันไม่ใช่วันหยุดคนเลยไม่มีนะ ผมเดินไม่ไหวแล้วอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเดินใหม่ตอนนี้หาข้าวกินก่อนแล้วกัน ผมเดินมาฝั่งตรงข้ามแล้ว ตรงนี้จะเป็นทางเดินครับทุกคน ผมว่าเมืองเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบเดินชิวๆอ่ะ มีเรือด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าเรือเขาจะพาไปเที่ยวไหนบ้างอ่ะ เดี๋ยวผมลองเดินไปดูตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็น ทางลงท่าเรือ เซติ คีไซต์อ๋อ มันมีจุดจำหน่ายตั๋วอยู่นะ เนี่ย Malacca River Cruise เดินออกมานะครับ ตรงนี้จะเป็น เรือสำเภา แต่ว่าตอนนี้เขาปิด คือเขาให้ซื้อตั๋วด้วยนะ ตูตุ๊บ ไอ อ๋อ close คือตูตุ๊บนะ มีพี่รปภ.เขานั่งเฝ้าอยู่ มันปิดแล้วอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดินใหม่ ตอนนี้ สองทุ่มสี่สิบสาม นะ ตามเวลา Malaysia ผมเห็นร้าน Texas Chicken ผมอยากกินนะ เพราะว่าที่ไทยอ่ะ มันปิดไปแล้ว ผมก็เลย อยากจะ ข้ามไปกิน แต่ว่าถนนมันกว้างมากเลยทุกคน ต้องแบบ รถแม่งก็ขับโคตรเร็วเลย I want this one. ผมคิดถึงเท็กซัสที่ไทยมากเลย ไม่น่าปิดสาขาเลย เอาละผมจะกินบิสกิตก่อนเลย เพราะว่าผมชอบมาก โคตรคิดถึงเลย สุดยอดโคตรอร่อย